ตื่นยัง ตื่นได้ยัง Sing a song ช้านานานา
Wah. Blah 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 blah.
ฮิบาบาบาฮิบาบาบา
Oh yeah. Unai bye bye nula.
โอ้โห good night และอะไร
Oh yeah.
นี่มัน good afternoon ไม่ใช่ good night
Boo. No way.
โอ้โห ไม่รู้จักเลยนะเนี่ย ว่าโลกนี้มัน good afternoon
Sha-la-la-bop, sha-la-la-bop.
ร้องเพลงอีกแล้ว
Sha-la-la-bop, sha-la-la-wah. Sha-la-la-bop, sha-la-la-bop. Sha-la-la-bop, sha-la-la-wah.
ใช่แล้วว้าว ขำ ช้านานานา โอ้แผ่นดินไหวแผ่
Blah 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 blah.
นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว
Blah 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 blah.
บ้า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  แปลว่าอะไรสักทีเนี่ย เมื่อไหร่จะพูดภาษาไทยเนี่ย
Wah.
ว้า เดี๋ยวส่งไปเรียนภาษาไทยเอาปะ
Blah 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 blah. Blah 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 blah.
โอเคใช่ไหมบาบาบาเนี่ย
Go away.
แย่
Blah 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 blah. Blah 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 blah.
บาบาบาทั้งวัน แผ่นดินไหวแล้วอะแผ่นดินไหวกลับบ้านเกิด
Blah blah.
<laughs>
Take like be like, take like to take like take like.
พอละคุยกันไม่รู้เรื่องสักวันเลยไปดีกว่า